การโดนปลดของที่อาโกเทเซียราจากแชมป์มวยไทย ดับเบิลยู เอ็ม โอ ในฐานะความหวังของวงการกุนขแมร์แม้จะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องด้านการฝึกฝนกับกุนขแมร์มาก่อน ที่อาโก้กลายเป็นฮีโร่ระดับประเทศของกัมพูชาไปในทันที ที่พยายามนำเสนอกุนขแมร์อย่างออกหน้าออกตา แต่ฝันก็มาพังทลายลง หลังจากการคว้าแชมป์ได้ไม่ถึงสัปดาห์ ที่อาโก้ก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศว่าจะมีการแถลงข่าว ในวันที่ แปด เมษายน และขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชนในประเทศบราซิล เกี่ยวกับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานฮุนเซนได้ประกาศที่จะมอบเงิน สองหมื่น เหรียญสหรัฐ และมอบสัญชาติเขมร ให้กับทีอาโก้ได้สร้างความดีใจให้กับคนเขมรทั้งประเทศ จึงทำให้รู้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการที่กัมพูชาพยายามเคลมมวยไทยอยู่ในขณะนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลฮุนเซนอย่างเต็มที่ถือว่าเป็นการเปิดศึกกลายๆกับคนไทย หลังจากที่มีปัญหาการเคลมไทยโดยกัมพูชาถึงกับเข้าไปแก้วิกิพีเดียเรื่องเกี่ยวกับไทยว่าเป็นของกัมพูชาในทุกๆด้าน มาเป็นเวลาหลายปีพี่น้องประชาชนไทยต้องช่วยกันส่งเสียงให้ภาครัฐ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตระหนักถึงปัญหาการเคลมทุกด้านของกัมพูชาที่รัฐบาลกัมพูชากำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ เรามาดูคอมเมนต์แฟนมวยไทยต่างชาติกันที่รู้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรก ต้องเคารพให้เกียรติศิลปะการต่อสู้ที่ตัวเองได้เรียนมา ชกมวยไทยได้แชมป์แต่บอกเป็นศิลปะการต่อสู้อื่นดีกว่า มันไม่ถูก คอมเมนต์ถัดไป ประวัติการขึ้นชกก็มีแต่มวยไทย และเรียนมวยไทยมาแต่แรก ประวัติการขึ้นชกกุนขแมร์ของคุณยังไม่มีเลยสักไฟต์ คอมเมนต์ถัดไป การเคารพให้เกียรติสถาบันที่ตัวเองหากินในอาชีพนักกีฬาเป็นเรื่องสำคัญมาก คอมเมนต์ถัดไป การต่อสู้บนสังเวียนไม่ใช่ผลแค่แพ้ชนะ แต่ต้องมีสปิริตด้วย มวยไทยทำให้คุณมายืนอยู่จุดนี้ได้ น่าจะรู้แก่ใจดี คอมเมนต์ถัดไป สมควรแล้วที่โดนปลดอย่าว่าแต่ให้เกียรติมวยไทยเลย ตัวคุณยังไม่ให้เกียรติตัวเองเลย นักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ระดับโลกยังไม่ทำแบบนี้ คอมเมนต์ถัดไป องค์กรมวยไทยทำถูกต้องแล้ว ถ้าจะชกกุนขแมร์ต้องคืนทุกอย่างให้มวยไทย พฤติกรรมของคุณไม่ใช่นักสู้ที่ดี คอมเมนต์ถัดไป ตั้งแต่ติดตามคุณมาเห็นโพสต์แต่มวยไทย กุนขแมร์คืออะไร มันมีในสารระบบการต่อสู้ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อว่าเงินซื้อคุณได้ คอมเมนต์ถัดไป ขอร้องเถิด เลิกไปยุ่งกับองค์กรมวยไทยโลก อย่าทำให้คนบราซิลต้องอับอาย ผิดคือผิด ยอมรับผลที่ตามมา เพราะเลือกเอง คอมเมนต์ถัดไป ถึงคุณจะมาชกในนามกุนขแมร์ แต่วิชาต่อสู้ก็มาจากมวยไทย กุนขแมร์อะไรไม่เคยได้ยิน คอมเมนต์ถัดไป การโดนปลดและแบนจากมวยไทย สมควรแล้ว ในเมื่อเป็นตัวแทนกุนขแมร์ ก็ต้องชกไปเวทีนั้น เกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน คอมเมนต์ถัดไป ไม่มีประโยชน์ที่ออกมาร้องเรียน พฤติกรรมผิดชัดเจน องค์กรมวยไทยโลกไม่ได้ทำผิดอะไร แต่คุณทำลายตัวเอง คอมเมนต์ถัดไป เรียนมวยไทยชกมวยไทย แต่บอกว่าตัวเองเป็นกุนขแมร์ไม่คิดว่าจะหิวเงินขนาดนี้ ทำลายอนาคตตัวเองได้สุดยอดมาก คอมเมนต์คนสุดท้าย คงมีแต่คนกัมพูชาที่บอกว่าคุณถูกกลั่นแกล้ง แต่แฟนมวยไทยทั่วโลกต่างรู้ดีว่าอะไรถูกหรือผิด ต่อไปนี้เวทีมวยไทยจะเป็นอดีตสำหรับคนโง่อย่างคุณ และนั่นคือเรื่องราวของวันนี้ เพื่อนๆฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เขียนในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ พบกับเรื่องราวต่อไปจาก G Comment อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ